แล้วดีแล้วกำลังถ่ายอยู่เดี๋ยวกำลังนี่นี่ทำ
ต้องแป้ง
ฮะฮะใช่ใช่เป็นไงเห็นบอกว่าปีนี้ใครมาหาซื้อกินทุเรียนไม่ได้กินเลย
ครับรุ่นรุ่นแรกครับแต่ไม่ได้นี่ทั้งสองฝ่ายครับคือคุยกันได้ครับ
เป็น คุยได้เลยเนาะ
ก็คือเขาเขาตัดมา
เรา เหลือมีเหลือลูกไว้ให้เขาไม่ได้ถ่ายรูปด้วยใช่ไหมเหลือลูกไว้ได้ถ่ายรูปละห้าสิบใช่ไหม
ใช่ครับครับ ครับ
ก็ให้ต้องจองล่วงหน้าเนาะ
ห้าสิบ ใช่จองล่วงหน้าครับครับ
จองล่วงหน้าก็โอเค
ห้ามเก็บผลไม้ในสวน
ห้ามเก็บผลไม้ในสวน
ใช่
อืมขอร้องเนาะ
ใช่
ขอร้องว่าห้ามเก็บผลไม้ในสวนกี่ไร่คะเนี่ย
ครับ อ่าตรงแปลงนี้ประมาณสิบห้าไร่
สิบห้าไร่
ใช่ครับ
อ๋อเสียดาย
แต่ตรงฝ่ายตรงตรงข้ามเป็นว่าสี่ ว่าสี่ก็จะต้นเท่าๆกัน
ไม่กล้าขึ้น
ครับ
อ๋ออ๋ออันนี้ก็สวยดีกิโล
ตัดครับ ประมาณ
สองกิโล
สองถึงสามโลครับ
อันนี้คือยังไม่ครบกำหนด
ครับยังไม่ครบกำหนดวันตัด สิบยี่สิบวันประมาณนี้ครับ
อืม โอ้อันนี้ทำไว้ให้ลูกค้าปีนด้วยได้คือไปถ่ายรูปได้นะ
ครับให้นักท่องเที่ยวไปเมื่อกี้เขาเขาถ่าย ได้ครับนี่ทนครับ
พี่ พี่เพิ่งเป็นลมหัวแตกนะ <laughs> เอาจับนะ
ได้ครับ
โอเคหนูจับแน่ๆนะ
ได้ครับ
อ้าวจับบีบ จับเลยแล้วก็ให้นั่งใช่ไหม
นั่งก็ได้ครับ
อ่าโอเคโอ้โห อุ้ยนี่ทุเรียนสวยมากเลยคุ้มไหมเนี่ยถ้าปีนขึ้นมา อันนี้คืออะไรระวังอะไรคะ
ระวังศีรษะครับ
โอ้อันนี้ก็เยอะ
ครับ
<laughs> จะมาจับลูกนี้ลูกนี้ก็จะชนหัวนะเนี่ยโอ้โหดกขนาดนี้เลยมุมนี้เหมาะมากเลยนะคะแล้วเราจับบ่อยๆมันจะบอบช้ำไหมโอ้ย สวยมากเลยอันนี้บอกอายุเท่าไหร่เนี่ยเมื่อไหร่จะตัดได้เนี่ยลูกดก ต้นลูกดกต้นต้นโชว์ได้อุ้ยนั่นนั่นหมดเลย
ยังยังยังเหลือเยอะอยู่ครับ เท่ากัน
อ๋อ
ครับ
อือหือเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าลูกค้าออเดอร์นี่ก็โอ้โห ทีนี้การตอบรับดีเพราะว่าเอาแล้วเขาเขาเขาต่อรองราคาเนี่ยเนี่ยวันหลังนะ จะให้สวยก็คือเอาสีหลากสีเพราะเนี่ยเสียหายหลายสิบตันอยู่ ใช่ไหมเสียหายจากพายุ
ค่ะ เสียหายจาก
ก็ดีทุเรียนก็ดีที่สวนสามพี่น้องศรีสะเกษเฮ้
ก่อนทานเราต้อง ดูเนื้อครับ
เช็คเช็คเนื้อก่อนค่ะ
อ๋อเปิดป่าสามเหลี่ยมอย่างเก่งก็ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ค่ะเพราะว่าเป็นกับประกาศ
ให้คนในพื้นที่ทานเนาะไม่ใช่ให้ล้มอย่างเดียวใช่ไหม
ของ ของให้ ให้คนในพื้นที่ได้ทานบ้างค่ะของอร่อยอร่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหสวยงามมากเลย ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
นี่จะใส่ ให้ไก่ชิม
อันนี้ชิมครับ
อันอันนี้ เนื้อโบลี
น่าทานนะคะ คัดมาแล้วพอทางไหนทางนั้น อืมอร่อยมาก
รสชาติเป็นไงฮะ
บอกไม่ถูกเลยนะคะ มันหวานละมุนอร่อยมากละมุนลิ้นแล้วก็มันไม่ได้หวานมากนะคะ
จ้ะ
มันพอดีพอดี ทุเรียนศรีสะเกษนี่ถ้าใครมาทานแล้ว จะไม่อยากทานทุเรียนที่อื่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่คือทุเรียนภูเขาไฟนะคะ อันนี้สังเกตดูนะคะ เมล็ดมันเล็กมากเลยนะคะ นี่เมล็ดมาก เล็กมากเลยนะคะ มีแต่เนื้อเลย
ทุเรียนปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นผลผลิตน้อยครับน้อยกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาครับก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเนื่องด้วยสภาพอากาศและก็อุณหภูมิต่างๆครับโดน พายุด้วยแล้วก็มรสุมของเนี่ยครับอากาศครับ
สิ่งที่มาที่นี่ที่ชื่นชมก็คือว่าเจ้าของสวนเนี่ยได้ปรับปรุงบริเวณสวนสะอาดสะอ้าน แล้วก็เราได้ควบคุมเรื่องของคุณภาพอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
รวมทั้งเรื่องของราคานะคะ สวนนี้เป็นสวนที่ เราเชื่อใจกัน แล้วก็เจ้าของสวนก็บอกว่าไม่เป็นไรถึงแม้ว่าคนอื่นก็จะขายแพงๆ
จ้า
เราก็จะคงราคาที่ขายได้
ค่ะเอาพอขายได้ค่ะ
สังเกตดูปีที่ผ่านมาจะเป็นราคาร้อยละร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบนะคะ แต่เนื่องจากว่าปีนี้ผลิตไอผลิตผลเนี่ย เราต้องดูแลดีมากแล้วก็มันก็ไม่ค่อยได้มีเท่าไหร่เพราะว่ามันน้อยมันเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ไม่พอขาย